สวัสดีครับ แดงโปดชีวิตดินครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ จะมา แนะนำวิธีการ ปะนะครับ สายผ้าใบนะครับ ท่อผ้าใบ บางทีเราใช้งานมานานแล้วก็มันอาจจะรั่วได้นะครับ เดี๋ยวจะมาบอกว่าทำยังไงนะครับ ครับก่อนอื่นก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับในการทำคลิป ตรงนี้เราจะเห็นว่านะครับ อันนี้ก็ม้วน 50 เมตร นี่ก็ 50 เมตร จะเห็นว่าฝั่งนี้มัน จะใหญ่กว่านะครับ อันนี้มันจะเล็ก เพราะว่าฝั่งนี้มันจะหนากว่า ตอนที่เราไปซื้อสายผ้าใบเราก็ต้องเลือกให้ดีๆนะครับ ถ้าราคาถูกมันก็จะประมาณนี้ครับ ใช้งานได้ไม่นาน
Okay.
มาดูอุปกรณ์นะครับที่จะใช้ปะสายยาง ก็จะเป็นกาวยางนะครับ กาวยางตัวนี้จะเป็นสีเหลืองๆนะครับ เอาไว้สำหรับปะผ้าใบนะครับ ตัวนี้เราจะมา ใช้ปะสายผ้าใบแบบนี้นะครับ อย่างมันรั่วนะครับ สมมติรั่วตรงนี้นะครับ เราก็จะใช้กระดาษทรายขัดก่อนนะครับ ขัดให้มันเรียบแล้วก็เอาน้ำล้างให้สะอาดนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะตัด ผ้าใบ ในขนาดที่ดูแผลมันนะครับ ถ้ามันใหญ่เราก็จะตัดให้ใหญ่หน่อย ให้พอเหมาะกับแผลครับ อันนี้เราก็ ต้องขัดนะครับ ใช้กระดาษทรายขัด แล้วก็ล้างน้ำให้สะอาดนะครับ แล้วใช้กาวนะครับ กาวทา บริเวณที่เราจะปะ แล้วก็ ติดไปเลยนะครับ ติดแผลไปเลย แผลที่จะทำการ ปะนะครับ เสร็จแล้วเราก็ต้องตัด ผ้าใบออกครับ ออกมาเพื่อจะได้ครอบเข้าไปนะครับ ใส่ครอบเข้าไปอีกทีนึง ทับตรงแผลนะครับ ตรงแผลที่เราจะใช้ปะ เพราะว่าถ้าเราไม่ทำอย่างนี้นะครับ เวลามันโดนความร้อนหรือโดนอะไรมันก็จะร่อนได้ เราก็จะใส่สวมเข้าไปอีกทีนึงนะครับ เพื่อจะให้มันเวลาน้ำมัน ส่งน้ำแล้วมันจะพองขึ้นมา มันจะแน่นพอดีเลยครับ มันก็จะทำให้ไม่หลุด ก่อนใส่ไปแล้วก็ทากาวอีกทีนึงนะครับ นี่แหละครับ ถ้าเราปะตรงนี้แล้วครับ เราทากาว เสร็จแล้วเราก็ ปะทาบไว้ตรงที่มันรั่วนะครับ เสร็จแล้วเราก็ตัดแบบนี้นะครับ ตัดเพื่อจะสอดเข้ามา แล้วให้ตรงนี้นะครับ มันไปทับตรงนี้นะครับ เลื่อนตรงนี้ให้ไป ครอบตรงนี้อีกทีหนึ่งเพื่อที่ว่าเวลาน้ำมันเต็มนะครับ มันก็จะแน่น แล้วมันกาวมันก็จะอยู่นะครับ คำแนะนำนะครับ สายตรงนี้ถ้าอากาศมันเย็นมันแข็งใช่ไหมครับ ให้เราลนไฟก่อนก็ได้นะครับ ถ้าเราไม่ลนไฟ มันแข็งมันจะทำงานยากครับ ถ้าเราไม่ลนไฟแล้วก็เอาไปออกที่ในกลางแดดนะครับ ให้สายมันอ่อนสักหน่อยหนึ่ง ทีนี้มันก็จะทำงานง่ายนะครับ
Okay.
เวลามันอ่อนปั๊บมันก็จะแนบดีนะครับ เวลาเราปะเสร็จเราเดินน้ำเลยนะครับ ให้สายมันพอง พอสายมันพอง หรือว่าเราจะหาอะไรทับให้มันแน่นก็ได้ครับ แต่ที่ผมทำอยู่นะครับ จากที่เคยทำมาก็คือ เราปะเสร็จ แล้วก็เราก็ติดเครื่องเดินน้ำสายมันพอง แล้วตัวนี้จะเข้าไปรัดพอดีนะครับ มันก็จะแน่นเลยนะครับ แล้วมันก็จะอยู่เลย แค่นี้แหละครับ การซ่อมสายผ้าใบครับ หลังจากที่ปะไปแล้วนะครับ เนี่ยครับ มันก็จะ อยู่นะครับ แต่ถ้าเรา ปะไม่ดีนะ แบบนี้เนี่ย ตรงนี้ไม่ได้คุม มันก็จะรั่วครับ มันก็จะซึมได้ มันต้องตัดตรงนี้ครับ แบบนี้ให้คุมไปเลย ถึงจะไม่รั่ว สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้ก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณมากครับ